สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้ เราอยู่กับคุณกิตนะครับผมเป็น zerg สีแดงที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณมาเน็กซ์นะฮะ เป็น terran สีน้ำเงินที่ฝั่งขวาบนนะครับผมจาก clan บีตาเนียนะฮะ <coughs> แมตช์นี้ก็ เป็นผู้เล่นชาวไทยนะฮะเป็น replay จากผู้เล่นชาวไทยนะครับก็คือคุณมาเน็กซ์นะฮะ มาเน็กซ์นะฮะ ใช่ไหมถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะ ไหนแล้วก็คุณกิตด้วยนะ ซึ่งเล่นอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Post Youth LE นะครับผมเป็นแมตช์ zerg ปะทะ terran นะ PVZ เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ CVT ZVT นะประมาณนี้นะ <laughs> แต่ว่า map นี้เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งนะเนี่ยถ้าคุณเลื่อนมาทางขวานิดนึงคุณจะเจอกับแร่ทอง กับแร่ฟ้านะฮะซึ่งก็มีบ่อแก๊สด้วยแหละตามปกตินะฮะซึ่งคุณสามารถที่จะมาขยาย base 2ได้ตรงนี้เลยนะจริงๆแล้วนะในช่วงต้นเกมแต่ฝั่งสีแดงเขาดันไปขยาย ตรงนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะ อันนี้ใครรู้ก็บอกด้วยนะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับไม่ได้ประชดประชันอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แต่ว่าถ้าคิดว่าสร้างตรงนี้มันจะทำให้ unit มันออกมาเร็วนี่ก็ได้นะความคิดนี้แล้วตรงนี้มีอ๋อท่อน้ำโอเค ส่วนฝั่งบนนะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ไงคุณมาแน็กซ์ เอา SCV มาตรงนี้ยืนรอเลยครับลง Command Center อย่างนี้แหละฮะนี่แหละฮะสามารถขยาย base 2ได้แบบใกล้มากๆนะแถมมีแร่ทองด้วยนะเก็บทีนึงมันก็ได้เยอะกว่านะ ซึ่งตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินว่าไงครับ barrack มาแล้ว Reaper ยังไม่เสร็จนะฮะเอ๊ะว่าแต่ใครเป็น player หนึ่งอ๋อฝั่งสีแดงนะสีน้ำเงินยังไม่ scout นะฮะจะส่ง Reaper ออกไป scout ทีเดียวเลยนะครับ ขออนุญาตกด follow นะเอ้ skin นี้มันอะไรนะเทราดอนะ ใช่ไหมวะใช่ skin เทราดอ มันจะเป็น โลหะแวววาวแล้วก็ไอพ่นสีฟ้านะนี่ สวยงามดีนะ ซึ่งตอนนี้ก็โดดขึ้นมาที่ base 2นะครับตรงนี้มาเจออย่างนี้นะครับฝั่งสีแดงเพิ่งจะลง base 2นะก็อาจจะรู้สึกแปลกๆนะเอ๊ะ ทำไมเขา ลง base 2ช้าจังเลยนะประมาณนี้แล้วตรงนี้มี zergling ออกมาแล้วครับโยนระเบิดน็อกดาวน์ไป นะน็อกดาวน์ใส่ตัวเองด้วยเมื่อกี้โอเค zergling แตกหนึ่งนะฮะ วันนี้ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงต้องยื้อเวลาให้ queen ออกมาโอเคออกมาได้แล้ว แล้วก็ไล่ออกไปได้นะ โอเคแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีแดง base 2มาแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็น base 3นะฮะ ในมุมมองของฝั่งสีน้ำเงินตรงนี้น่าจะเป็น base 2นะเพราะเขายังไม่เห็นนะว่ามีอีก base หนึ่งอยู่ตรงนี้นะ Add on complete คืออะไรอ๋อ reactor นะเสร็จแล้วเรียบร้อย base 2ก็เสร็จเช่นกันนะครับโอเคเก็บแร่ก่อนเลยแต่ว่า set rally point มาไว้จุดนี้นะค่อนข้างไกลนะนี่ เอามาที่ base 1เลยนะ โอเค คลิกมาแล้ว <laughs> ฝั่งสีแดงนะ speedling กำลังมานะครับ ตรงนี้ว่าไงครับมีการ transfer drone มาตรงนี้ด้วยอ๋อแล้วตรงนี้ลืมบอกไปนะจริงๆก็เคยพูดไปแล้วนะ ทางขึ้น base หลักมันจะมีอยู่แค่ทางเดียวตรงนี้นะถ้าหากว่าคุณบุกมาแล้วคุณอยากขึ้นฝั่งนี้คุณต้องเอาตัวเก็บแร่มาเก็บแร่ก่อนนะฮะต้องมาเคลียร์แร่ออกก่อนนะ ถ้าเป็นของฝั่งบนก็คือตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะมี unbuildable place ด้วยนะ ป้องกันไว้ไม่ให้ Protoss มาทำ Cannon Rush แบบง่ายดายนะ คิดว่าอย่างนั้นนะ โอเคตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง Overlord มา scout แล้วก็ประจำตำแหน่งณจุดนี้เลยนะครับผมส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงก็กด Queen มาแต่ Supply Block นะครับ โอ้โห เรามีตังสร้าง Overlord อยู่แค่ตัวเดียวด้วยไหนอ่ะอยู่นี่นะฮะ แปลกๆนะฝั่งสีแดงผมว่า Supply Block เวลานี้มันค่อนข้างจะเสีย เปรียบนะฮะ เสียผลประโยชน์ประมาณนั้นโอเค อ่ะ สร้าง Queen ออกมาแล้วก็ส่งไปขยาย creep ก่อนเลยนะฮะไม่ฉีดหนอนด้วยนะ รอ Queen อีกตัวมานะแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงมาแล้วเอ้ยทุยฝั่งสีน้ำเงินมาแล้วนะครับ Hellion Reaper นะฮะ2 เอ้ย4คันเลยนะ1 2 3 4คันนะ ผสม Reaper เข้าไปด้วย skin นี้ดูสวยงามดีเอ้ยมัน มีเครื่องพ่นไฟ2กระบอกเลยว้าว ดูสวยงามนะ skin นี้ <laughs> อันนี้เนี่ยแบบเชยชมความสวยงามล้วนๆเลยแล้วตรงนี้มีขยายเฮ้ยฝั่งสีแดงมาขยาย creep ไม่ได้นะครับถูก deny ไปก่อนนะฮะ โอ้โห ตรงนี้มาอีกนะครับกดสแกนดูเลยครับกองทัพ Queen อย่างเยอะเลยนะฮะ Hellion เนี่ยมันไม่ใช่ unit ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ counter Queen อยู่แล้วนะฮะ มันก็จะลำบากหน่อยนะตรงนี้โอเคฝั่งสีแดงยังกันบ้านได้อยู่นะครับ ตรงนี้อย่างน้อย creep tumor ก็เสร็จไปตัวหนึ่งนะ เอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้อ้อจุดนี้ขยายได้อยู่นะเอ้ยแต่ทำไม เฮ้ยหญ้าตรงนี้โดน creep แล้วมันไม่หายเฮ้ย แปลกนะฮะแต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง Zergling เข้ามาป่วนแล้วนะครับโอ้มารุมแทะ reactor เลยครับฝั่งสีน้ำเงินไม่มีตัวเลือกนะครับต้องดึง Hellion มาช่วยยิงนะฮะโอเคตรงนี้ไซโคลนออกมาแล้วนะครับ3คันโอ้ยังดูเดือดเลยโอ้โห สีน้ำเงินนี่ชัดเจนนะฮะขึ้น mech แบบ หนักๆเลยนะฮะตรงนี้ double refinery โอเค command center อีกที่หนึ่งน่าจะมาจอดตรงนี้นะฮะ ก็แสดงว่าเขาจะเล่น mech นะฮะชัดเจนนะไม่ต้องอธิบายเยอะนะฮะณจุดนี้ <coughs> เสียงเปลี่ยนนิดหน่อยนะเพราะช่วงนี้มีอาการเป็นหวัดนะ แต่ว่าโดยรวมก็ดีขึ้นแล้วนะเหลือแค่เสียงนะ ก็ขออภัยนะครับนี่ขออนุญาตชี้แจงนะฮะ แต่ด้วยความที่อยากทำไงสปิริตของการเป็นนักพากย์นะฮะ <laughs> ของการเป็น caster นั่นแหละโอเค ฝั่งสีน้ำเงินนะครับมาจ่อหน้าบ้านตรงนี้ไซโคลนยิงอัดเข้าไปที่ Overlord ส่วนฝั่งสีแดงก็เล่น Baneling นะครับ Baneling เจอกับ mech เหรอจริงๆมันก็ได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนี่ควรที่จะมี speed Baneling นะแล้วตรงนี้มีการเอา Liberator มาลอยยิงตัวเก็บแร่ด้วยนะครับ โอ้โห Spore Crawler ได้ไหมเนี่ย3 4โอเคแตกอยู่นะฮะแต่ว่าเสียโดรนไป4ตัวนะครับเอาแล้วตรงนี้อะไรเนี่ยมุดดินไม่ทันนะฮะ ตรงนี้เอ้า อ๋อ นึกว่า Queen นี่ Zergling นะฮะ โอเค ต้องถอยก่อนนะครับ ทั้งสองฝ่าย ตรงนี้ว่าไง Spine Crawler มาอีกนะฮะ ตรงนี้มี Hellion เข้ามาอีกนะฮะ ถอยก่อนนะครับ Hellion Cyclone เป็นกองทัพที่ เอาไว้เผา Zergling โดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็เอาไซโคลนยิงอยู่แนวหลังประมาณนี้นะ แล้วก็ไหลเข้ามาตรงนี้ อุ้ยต้องถอยนะฮะ ไม่ไหวนะทั้งคู่เลยนะครับ แล้วตอนนี้มีอัปเกรดเพิ่ม speed ให้กับไซโคลนด้วยนะฮะ ผมจำชื่อมันไม่ได้นะ มันชื่ออะไรวะ อะไรนะ ไต้ฝุ่น Engine ปะ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> น่าจะจำผิดแหละ ไม่คุ้นเลยนะ ไม่คุ้นชื่อเลย แต่จำได้ว่ามันเพิ่ม speed ให้กับไซโคลน เพราะว่าใน patch ปัจจุบันนี้ไซโคลนก็โดน nerf นะฮะ อีกแล้วหรือเปล่าจำไม่ได้ น่าจะใช่นะ ประมาณนั้นแหละครับ แล้วตรงนี้ Hydra กำลังมานะครับ Hydralisk Den ฝั่งสีแดงมีการกดมา1ตัว อยู่ไหนอะ อยู่นี่ แถวนี้ โอเค ไม่น่าใช่ อ่ะ Liberator เข้ามาจะมาทำการ harassment แต่โดน ไล่ออกไปก่อนนะครับ แล้วตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้ยาน Terran ใช่ไหม ใช่ ใช่ ใช่แหละ ดูจากงานออกแบบ และในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินก็กะจะเข้าแต่เข้าไม่ได้นะฮะ ถอยออกก่อนนะครับ แล้ว Hellion ไปไหนหมดนะ หมดแล้วเหรอ Hellion ไม่น่าเหลือเนอะ โอเค ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินปั๊ม Liberator ออกมาอีก1ลำนะฮะ แต่บินผ่านไปแบบชิวๆเลยนะครับ น่าจะไปยิง Overlord ก่อนนะจังหวะเมื่อกี้ แต่ว่าตอนนี้ Baneling เข้ามา โอเค ไซโคลนแตก2หรือ1วะ2เลย โอ้โห ตอนนี้เหลืออยู่4คันนะฮะ ในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงก็ส่ง Zergling เข้ามาป่วนบ้างนะฮะ harassment แล้วก็โอ้โห SCV แตกไปหลายตัวเลยครับ จังหวะนี้สีน้ำเงินบอกไม่ไหวนะครับ ต้องยก Command Center ขึ้นก่อนนะฮะ ส่วนบอแก๊สนี่ก็น่าจะ ยากอยู่นะ แล้วตรงนี้ว่าไงสีแดงเจอไซโคลนวิ่งหนีนะครับ มาเจอไซโคลนดักอีกนะณจุดนี้ ยิงอัดเข้าไปโอเค โอ้ ระเบิด โอ้โห ดูเดือดมากเลยนะครับ และตอนนี้ฝั่งสีแดงมีอัปเกรด speed Baneling ด้วย แต่ว่า อัปเกรดเพิ่มประสิทธิภาพยังไม่มานะนี่ Weapons and Armor เนี่ยยังไม่มีเลยนะ ของทั้งสองฝ่าย เพราะว่าตอนนี้โอ้สีน้ำเงินกดมาแล้ว อยู่ไหนอะอ๋อ นี่ไง Armory พลังโจมตีและพลังป้องกันของ ยานเกราะภาคพื้นดินนะฮะกำลังมา <coughs> ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงกด พลังป้องกันมาก่อนนะ โอ้ skin Hydra Classic ซะด้วย แล้วตรงนี้ขยายคลิปเพิ่มเติมแล้วก็มีการย้ายป้อมนะฮะ <coughs> ขออภัยนะฮะ ตรงนี้ยังไงครับ ฝั่งสีแดงส่ง Zergling มารอเพื่อที่จะเข้านะฮะ แล้วก็โอ้โหบวก1เสร็จปุ๊บขึ้นบวก2ต่อเลยนะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน อย่างรวดเร็วนะ แต่ว่าดูจากกองทัพแล้ว ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่คือแบบพร้อมมากนะในการ ที่จะเข้าไปจู่โจมนะครับ แล้วก็ตรงนี้โอ้โห ป้อม เพิ่งจะตั้งเสร็จนะฮะแตกเลยนะครับ แล้วตรงนี้ Zergling เข้ามานี่โดน Liberator ยิงหมดแน่นอนนะฮะแล้วก็ Hydra ด้วยนะครับ ไม่น่ารอดนะครับ เรียบร้อยครับไฟไหม้นะฮะ แล้ว Queen เนี่ยโอ้โหโดนไปหนักๆเลยนะครับ จังหวะนี้ฝั่งสีแดงเข้าไม่ได้นะ เข้ามานี่คือแตกหมดนะครับ แล้วตรงนี้โอ้โหมาแตกอีกแล้วแล้วแนวหลังตรงนี้มี Siege Tank ด้วยโอเค ขออภัยนะที่เมื่อกี้ไม่เห็นนะฮะ ก็ว่าอยู่นะฮะ Zergling วิ่งเข้ามาเป็นฝูงขนาดนั้นทำไมมันหายไปเร็วจังนะ ตรงนี้สแกนเคลียร์ creep นะฮะ ต้องเคลียร์นะฮะ creep นี้เป็น <coughs> สิ่งที่สำคัญสำหรับ Zerg นะฮะ ถ้าจะสู้กับ Zerg ก็ต้องเคลียร์แล้วตรงนี้โอ้โหมีการขยับนะครับ ค่อยๆดันเข้ามาเรื่อยๆนะฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ ตรงนี้ Smart Servo ลดระยะเวลาการแปลงร่าง โอ้โห มี Zergling เข้ามาอีกนะ โดนเผา โดนยิงสกัดไปได้เรียบร้อย เพราะจังหวะนี้ฝั่งสีแดงต้องป้องกันบ้านก่อนนะ skill Transfuse ของ Queen เนี่ยต้องไมโครใช้ดีๆเลยนะ แล้วตอนนี้แตกไปแล้วนะครับป้อมปืนไปป้อม Spine Crawler Spore ก็ตามไปนะเรียบร้อยครับ ผมว่าฝั่งสีแดงคงต้อง GG แล้วนะฮะ ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะทำลาย กองทัพทั้งหมดนี้ได้นะ อู้ Hellion มาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้แปลงร่างเป็น Hellbat แล้วนะ ตอนนี้มี Zergling เข้ามา โดนยิงโดรนก็ถูกไปอีก โอ้โห ชิ้นส่วนกระจุยกระจาย แล้วยังไงครับตรงนี้ลงมาอีกนะ โอ้ แตกหมดเลยฮะ เรียบร้อยครับผม ไม่น่ารอดนะฮะ GG แน่นอนครับ ลักษณะนี้เดาได้ไม่ยากนะฮะ <coughs> มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับ นอกจากฝั่งสีแดงนะฮะ จังหวะนี้ยังไง Hydra โอ้โห ดึงกองทัพทั้งหมดมาจุ่มกันตรงนี้ ยังไงก็ไม่รอดนะ เอ้า Baneling เนี่ยแตกไปแล้วนะ <coughs> ขออภัยนะครับ เรียบร้อย Hellion เผา แตก Hellbat สิไม่ใช่ Hellion โอ้โห ต้องย้ายมา base นี้ เอ้า ฝั่งสีแดงสแกนดูเลยนะฮะ เห็นชัดเจนเลยครับ ตรงนี้เรียบร้อย โอ้โห แล้วมาเผาแก๊สอีก แตก ไม่รอดนะฮะ ยังไงก็ยังไงก็ไม่รอด แล้วตรงนี้ทั้ง Siege Tank ทั้ง Liberator โอ้โห คือหนักมากอะสำหรับฝั่งสีแดงคือมากี่ตัวนี่ก็แตกหมดเลยนะ แล้วฝั่ง Zerg นี่อย่าลืมนะครับว่า unit มันอ่อนแออยู่แล้วด้วยนะ เรียบร้อยครับ ยังไงก็ต้องยอมแพ้นะ <laughs> โอเคครับ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณมาเนสฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ